เก่งลองแกะดูโช้คหน้าหน่อยแล้วเอามาเทียบก่อน
จัมโบ้
อันนี้ก็เปลี่ยนโช้คครับนี่เปลี่ยนโช้คนะครับ
นี่โอ้โหสวยสวย
โอเคดูหูโช้คก่อนแล้ว
สวยสวยสวยเลย
หูโช้คก่อนหูโช้คก่อน
แจกไงวะ
เท่ากันไหมหูโช้คเท่ากันไหม
ท่านเจ้าของรถทะเบียน 9729 ติดต่อเคาน์เตอร์ชำระบิลด้วยค่ะ
หูโช้คหูโช้ค ดูหูโช้คก่อนเท่ากันไหม ช่างก็ดูหูโช้คก่อนนี่หูโช้คนี่
มีชกหลัง
เทียบดูดิ
ข้างหน้าไม่ใช่นี่หน้า อันนี้หน้านี่
นี่โช้คหลังนี่
หลังอันนั้นหน้า
ดูโช้คอ่ะได้สะเด้อ สติ๊กเกอร์เขาติดที่หลัง
ตั้งแต่นี่อ่ะ นี่ช่วงหลังช่วงหน้า
โช้คหลัง
หลังเหรอ
ไป
หลัง
ช่างเก่งไปเอาร่มมาแล้วกลางให้ช่างก้อนหน่อย
ไม่เป็นไรอยู่ข้างหลังมันอยู่ใต้ท้องรถอยู่แล้วไม่เป็นไร
เปียกฝนหมดแล้วเนี่ยฝนก็ตกเนี่ยพี่น้องบรรยากาศน้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะมีปลาแล้วเนี่ย แต่น้ำท่วมหน้าบ้านแล้วเนี่ย
ปลา เออเดี๋ยวผมไปดับปลาก่อน
ไปจับปลาก่อน
ไปดิ
อันนี้คือน้ำท่วมเยอะเมื่อกี้ตกแรงมากครับพี่น้องฝนตกแรงมากเลย โอ้โหดูเนี่ย จะเดินยังไงเนี่ยจะเดินไปหาลูกค้าไงใส่รองเท้ามาเปียกหมดเลยเนี่ย แต่ก็แป๊บเดียวครับน้ำแห้งเพราะว่าเรามีท่อระบายน้ำนะครับ เรามีท่อระบายน้ำเพื่อจะระบายน้ำออกไปด้านหลังนะครับ ไปกลางร่มก่อนตากฝน โอ้ไม่กลัวฝนเลยตัวนี้ สุดยอด แน่นอนครับพี่น้อง ทีมงานเนาะครับ
ไม่ใช่ ให้ลูกค้า มันใหม่อะนะ ต้อง Profender เออ
ก็อันนี้ครับ คันนี้ก็จะเปลี่ยนโช้คนะครับเป็นโช้ค Profender รุ่นจัมโบ้ครับเป็นรุ่นจัมโบ้นะครับ โอ้รถมาแล้วน้ำครึ่งล้อยังแค่เกือบครึ่งล้อครับพี่น้อง มาแล้วคันหนึ่งคันมาแล้วคันหนึ่ง ระวังจมน้ำมาอีกมาอีกโอ้โห น้ำเกือบถึงป้ายทะเบียนรถ นี่ครับทีมงานเราก็ลุยงานเต็มที่ครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวโดนฝนมาอีกอีก อีก อีก ก็ โอเค
มาหาซื้อแม็กยาง
ได้เลยข้างในเลยครับผมปะ
ข้างใน
ครับ มีคนอยู่ในรถเนาะ
ครับมีคนอยู่เลย
ไม่ต้องดับเครื่องพวงไปดูแม็กยางหน่อยเร็ว หลังบ้านเลยพี่เขาเพิ่งมาถึง พี่มากับสายฝนเลย ไปเลย ช่าง ไม่ออกมาก่อนนะให้ฝนหยุดตกก่อนค่อยทำ
ทำเลยรอฝนตกก็ไม่ต้องทำมากันแล้ว
เอาละ
ยามฝนมันยังอยู่ต้องทำเลย กลัวอะไรกับฝนอยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวฝน ผมปิดเรื่องผมเปลี่ยนไปตัวหนึ่งแล้วมีตัวที่สอง เดี๋ยวก็ทำไร่ไถนาแล้วเดือนหน้า อ๋อได้แล้ว โอ้พอดีเลยจังการพอดีเลย
ใช่เหรอ
พอดีเลย
โอ้โห
เนี่ยติ๊กเกอร์คิดที่หลังนะ
ใช่ติ๊กเกอร์ไปติดที่เครื่องศูนย์เลย
ที่หลังจะได้
โอ้ยกางเกงเปียกหมดแล้วเสื้อเปียกหมดแล้วเนี่ย
ไม่เปียก ไม่เปียก รถปิดพื้นก่อนไม่ใส่